ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ใช้งานโปรแกรม Microsoft Teams นะครับ ก่อนอื่นให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ มาที่หน้า Google นะครับพิมพ์คำว่า Microsoft Teams นะครับ กด อันไหนก็ได้นะครับอันแรกเลยก็ได้นะครับด้านบนเราจะเห็นด้านบนนะครับ ด้านบน มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงมุมขวามือนะครับก่อนคำว่าลงทะเบียนฟรี จะมีคำว่าดาวน์โหลด นะครับ กดดาวน์โหลดทีม นะครับ นี้เลือกนะครับผมเลือกอุปกรณ์นะครับเราใช้บนคอมพิวเตอร์ ก็เลือกที่คำว่าดาวน์โหลดสำหรับเดสก์ท็อป ครับ ก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ ให้กดดาวน์โหลด ครับ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับลงที่เครื่อง นะครับรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ด้านมุมซ้ายมือจะขึ้นอย่างนี้นะครับให้เรากด คลิกเข้าไป ครับให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับโปรแกรมจะขึ้นมา
ที่จบแบบนี้ได้เลย ก็ทำให้ต้องลงอยู่ แต่ถ้าสายบุญทำไมเขาจะ ก็คือเป็นที่เขากรอบ อยู่ได้
ผมโปรแกรมก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ
นะครับเพราะว่า ห้องอากาศน่าเกรงใจเดี๋ยวก็
นะครับ รอสักพักนะครับหน้าจอมันจะหายไปนะครับก็จะเป็นอันติดตั้ง Microsoft Teams สำเร็จครับ พอติดตั้งสำเร็จแล้วจะขึ้น หน้าให้ลงชื่อเข้าใช้นะครับผม ใครที่ยังไม่เคยลงชื่อเข้าใช้นะครับมันจะขึ้นอีกหน้าหนึ่ง จะขึ้นหน้าแบบนี้ นะครับจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้ใช้อีเมลนะครับที่ เป็นอีเมลของโรงเรียน ที่ทาง เราได้ขอใช้อีเมลนะครับผม เช่นของ ผมจะใช้ของแอดมินนะครับ แล้วก็ตามด้วย @ วัด ธาตุทอง นะครับ school .ac.th ครับ กด next ครับผม โปรแกรมก็จะขึ้นให้ใส่รหัสนะครับผมแต่ อันนี้ผมเคยเข้าลงชื่อเข้าใช้แล้ว มันก็เลยขึ้นเลยนะครับ นะฮะ ก็จะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตามันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ รอสักครู่ครับ ซึ่ง เมื่อลงชื่อเข้าใช้ครั้งแรกนะครับบางท่านอาจจะเป็นภาษาอังกฤษแบบของผมนะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เข้ามาหน้าแรกจะเป็น ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้เราเปลี่ยนภาษานะครับมาที่จุด3จุดตรงนี้ครับ จุด3จุดตรงนี้นะครับไปที่ setting นะครับ รอสักครู่นะครับ ไปมาที่ setting นะครับผมตรง generate ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมา จะเจอข้างล่างนะครับ แอป language ตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับคลิกเข้าไป นะครับเลื่อนลงหาคำว่าภาษาไทย นะครับเลื่อนลงหาคำว่าไทยนะครับ เสร็จ save นะครับ กด save แอปจะทำการ restart นะครับ แอปทำการ restart แล้วก็จะขึ้นมาใหม่นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่ง เมื่อเข้ามาเนี่ยของเราจะมีกลุ่มมีทีมแต่ละทีมสามารถสร้างทีมขึ้นมาใหม่ได้ครับผมสร้างทีมขึ้นมาใหม่กดที่สร้างทีม นะครับ จะมีให้เลือกเนี่ยสร้างชั้นเรียน อันนี้ปกติโดยระบบจะกำหนดมาให้แล้วนะครับผม นะฮะ ก็มีคุณสมบัติมีการแจ้งเตือนมีแชทสามารถคุย กับเพื่อน ในองค์กรเดียวกันได้นะครับผมมีปฏิทิน สามารถกำหนด นัดหมายปฏิทินเวลาได้นะครับ ก็มีงานที่มอบหมายนี่สำหรับมอบหมายงานให้กับนักเรียนนะครับ เราสามารถทำงานร่วมกันกับเพื่อน ครูด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวกลับเข้ามา ที่คุณครูนะครับ พอกลับกดเข้ามาตรงทั่วไปเนี่ยครับมันจะมี คำว่าโพสต์มีคำว่าไฟล์นะครับเราสามารถกดที่ไฟล์ นะครับ อันนี้ก็เราก็จะใช้ งาน เอกสารบน OneDrive นะครับออนไลน์นะครับ เอกสารงานโรงเรียนนี่ กดที่ไฟล์นะครับ ก็จะมีเอกสารจะมีโฟลเดอร์ที่เป็นเอกสารของงานโรงเรียนต่างๆนะครับ เนี่ยครับมีพื้นที่มือพื้นฐาน เราสามารถกดเข้าแล้วก็ทำงานได้เลยนะครับ ก็จะขึ้น หน้าจอให้ นะครับ ก็จะขึ้นงานให้นะครับ เมื่อกี้ น่าจะเกิดจากข้อผิดพลาดนะครับ พอกดเปิดงานนะครับเราจะเหมือนเปิด Excel ธรรมดาแต่ Excel ที่เปิดในโปรแกรมนี้จะเป็น Excel ผ่านเว็บไซต์นะครับ สามารถทำ Word ใช้ Word ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเซิร์ฟเวอร์มีปัญหานะครับ ก็ใช้ผ่าน Word ได้เหมือนกันนะครับ ต้น นะครับอันนี้วิธีการทำงานร่วมกัน เว็บไซต์นะครับอันนี้กด Word สามารถเปิด Word ขึ้นมาทำงานได้นะครับ ก็ Word ที่ใช้นี่เป็น Word Microsoft 365 นะครับผ่านเว็บไซต์ โอเคนะครับอันนี้ เป็นการทำงานร่วมกันนะครับ นี่กรณี ห้องเรียนนะครับสำหรับนักเรียน สำหรับเราสอนนักเรียนนะครับสามารถเอาไฟล์ไปโพสต์ไว้ได้นะครับสิ่งที่ ในห้องเรียนจะมีให้ก็คือทุกครั้งที่มีการประชุมหรือว่าการสอนออนไลน์นะครับก็จะมีรายงานนะครับมีคำว่ารายงานการเข้าร่วมนะครับ จะแจ้ง ว่าใครเข้าร่วมนะครับเราสามารถกดดาวน์โหลด ลงมานะครับ ดาวน์โหลดลงมา ยังเครื่องของเรา นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ไปดูที่ดาวน์โหลด นะครับแล้วก็จะเจอตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็จะรายงาน นะครับว่า มีการประชุมนะครับมีสรุปการประชุมนะครับจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมดมีกี่คน ชื่อห้องประชุมหรือว่าชื่อเรื่องประชุม เริ่มประชุมตอนกี่โมง ประชุมจบตอนกี่โมงมีใครเข้าประชุมบ้าง และคนที่เข้าประชุมอีเมล อะไรนะครับมีบทบาทอะไร ต้นครับอันนี้สามารถ สามารถเอาไว้เช็คเวลาเรียนเด็กได้นะครับเข้าเรียนตอนกี่โมงนะครับออกไปตอนกี่โมงใช้ระยะเวลาในการอยู่ในห้องประชุมกี่โมง อันนี้จะบอกทั้งหมด นะครับ แต่ทีนี้เราก็มีการมอบหมายงานให้นักเรียนโดยนะครับอันนี้เอาไฟล์ขึ้นให้นักเรียนไว้ดูนะครับ ก็ได้นะครับ หรือมีการมอบหมายงานนะครับงานที่มอบหมาย นะครับมีการมอบหมายงานให้นักเรียนนะครับสร้างตัวมอบหมายนะครับ มีสร้างตัวมอบหมายตรวจงานให้เด็กเวลาเด็กส่งงานแล้วนะครับก็จะมีสถานะบอกนะครับว่าเด็กคนไหนเปิดดูแล้วหรือยัง นะครับเปิดดูแล้วทำแล้วส่งแล้วหรือยัง จะมีให้ทั้งหมด นะครับอันนี้ ถือว่า ดีเลยถือว่าอำนวยความสะดวกให้เราได้ ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามใน ระบบอีเมลโรงเรียนได้นะครับผมผ่านไลน์ระบบอีเมลโรงเรียนครับ หรือไม่ก็ศึกษาผ่าน YouTube ก็ได้นะครับผม นี้ก็